ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ Colorful Life นะคะ วันนี้นะจะมาให้ข้อมูลดีๆ กับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ Botox นะคะ ถ้าใครที่สนใจในเรื่องนี้ก็ฟังกันดีๆค่ะ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงวลัยลักษณ์มีประถม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเลเซอร์ ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลมหาชัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะอย่างที่นาเกริ่นไปค่ะคุณหมอว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจในเรื่อง Botox กันแต่ว่าบางคนเองก็ไม่ทราบนะคะว่าเอ๊ะ Botox คืออะไรฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหากับร่างกายเราหรือเปล่าเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันแล้วบางคนแบบพูดซะน่ากลัววันนี้ก็เลยอยากจะมาขอข้อมูลคุณหมอนิดนึงว่า
อืม
Botox เนี่ยคืออะไรก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ Botox จริงๆมันก็เป็นชื่อตามตรงๆเต็มๆของมันก็คือ botulinum toxin
ค่ะ
ค่ะ ก็เกิดจาก toxin เกิดจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อ Clostridium botulinum
ค่ะ
นะคะ การทำงานของมันเลย การทำงานของมันจริงๆก็คือไปทำงานที่
ค่ะ
บล็อกการส่งสารสื่อประสาท จากเส้นประสาทไปที่กล้ามเนื้อ
อืม
ทำให้กล้ามเนื้อมันเป็นอัมพาต
อ๋อ วิธีการทำงานของ Botox คุณหมอคือมันมันฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อใช่ไหมคะไม่ได้ฉีดไปที่ผิวหนังที่จะไปลดร่องลึก ตัวโบท็อกซ์อะค่ะ
ฉีดไปที่ผิวหนังนี่แหละแต่ว่าบางที
ฉีดไปที่ผิวหนัง
เราก็ฉีดลึกลงไปถึงกล้ามเนื้อ
อ๋อลึกลงไปถึงกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็ฉีดตื้นๆ เพื่อให้ยาซึมไปถึงกล้ามเนื้อก็ได้ ก็แล้วแต่แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคน
อืม อืมอยู่ที่ว่าเขาเป็นเขาแบบมีริ้วเยอะริ้วมากริ้วน้อยก็อยู่ที่ปริมาณที่จะให้
ค่ะ
Botox เข้าไปสู่กล้ามเนื้อด้วย
แล้วแต่ว่าเราหวังอะไรให้ก็แล้วแต่คุณหมอค่ะ
อ่า แล้วแต่คุณหมอ
ใช่
จริงๆแล้วก็อยู่ที่แพทย์จริงๆเลยนะคะว่าจะ มีเขาเรียกว่ามีศิลปะในการที่จะตกแต่งผิวของผู้ที่มารับการรักษาได้อย่างไรคุณหมอก็บอกนะคะว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็นลดริ้วรอยนะแต่เพียงแต่ว่ามันไปทำกล้ามเนื้อตรงนั้นให้มันตึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคือส่วนใหญ่กล้ามเนื้อส่วนไหนบนใบหน้าที่เขาจะมาใช้ฉีด Botox กันคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็รอบรอบตา
รอบดวงตาตรงบริเวณนี้อะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หน้าผาก
หน้าผากคนที่เป็นเส้นๆเส้นๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ฉีดครั้งเดียวแล้ว
แล้วก็ขีดตรงคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่วางคิ้วที่ชอบขมวดคิ้วทั้งหลายใช้ความคิดเยอะๆร่องแก้ม
ใช่ ร่องแก้ม
ได้ไหมคะ
จริงๆร่องแก้มไม่ไม่ค่อยช่วยมากนัก เพราะจริงๆส่วนใหญ่เป็นไปตาม
เหรอคะ
แรงต้านทานห้อยลงมากล้ามเนื้อมันไม่ใช่มันไม่ใช่จากกล้ามเนื้อมันก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
อ๋อมันห้อยมา มันไม่ได้มีหน้าที่ในการไปยกกระชับใช่ไหมคะ มันเพียงแต่ว่าไปทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้น
ใช่
ให้มันตึง <laughs> ใช่ไหมมันมีความรู้สึกว่า
มัน ร่องแก้มไม่ค่อยได้อะ
อ่าแก้มจะไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่จะทำช่วงบริเวณนี้
โบท็อกไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
แล้วก็ช่วงร่องลึกตรงนี้
ใช่ค่ะ
เส้นนี้นะคะ นี่ในการทำเนี่ย พอทำ วิธีการทำคือหลังทุถ้ามีปัญหาเรื่องตรงนี้ค่ะ หน้าผากเป็นร่องขึ้นมา ฉีดครั้งเดียวเนี่ยเห็นผลหรือเปล่าคะคุณหมอหรือต้อง
ครั้งเดียวเห็นผลเลย
เหรอคะ ครั้งเดียวแล้วไม่ต้องมาหากันอีกเลย
อ๋อไม่มันก็มันก็มีหมดฤทธิ์ค่ะ
<laughs> มีหมดฤทธิ์ด้วย
ก็ประมาณใช่หก
มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเมื่อเราฉีดไปครั้งหนึ่ง
สักหกเดือน
อยู่ได้หกเดือน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะมัน
หลังจากนั้นกล้ามเนื้อก็จะกลับมาทำงานได้อีก
อ๋อก็
ริ้วรอยก็จะกลับมาเหมือนเดิม
คือพูดง่ายๆมันมันก็คือเหมือนเป็นธรรมชาติ เป็นสารธรรมชาติที่อยู่ในในผิวเรา ถึงถึงเวลาแล้วมันก็คืนเหรอคะคุณหมอ
ก็คือ สาร Botox มันไปบล็อกการทำงานบล็อกสารสื่อประสาทใช่ไหมคะร่างกายเราก็จะสร้าง
อืม
tract เพื่อส่งสารสื่อประสาทให้ได้ใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันสร้าง tract ใหม่มันกล้ามเนื้อมันก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
อืม แล้วต้องมีการระมัดระวังว่าห้ามไปทำอะไรกับบริเวณที่ ทำฉีด Botox ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ห้ามแค่ช่วงหลังฉีดสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงไม่ให้ไปนวดไปคลึงนอนเพื่อไม่ให้ยามันไหลไปโดนกล้ามเนื้อส่วนที่เราไม่ต้องการ
ห้ามทำ อืม ค่ะ